มาตราที่7ก็คือมัน กันตาพยายามพูดอะไรกันนะตอนที่เธอพูดว่ามัน แล้วทำไมเธอต้องชี้ไปที่แม่ด้วย เธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่างกับแม่อย่างนั้นเหรอ
จริงสิ ถ้าคุณไม่ว่าอะไรผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้สิว่ามาเลย
ผู้หญิงที่คุณรักเนี่ยชื่อว่าอะไรเหรอ
เธอชื่อของเธอ
ไม่เป็นไร ผมจะเก็บเองนะ คุณสิงหา ถ้าเธออ่านสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ควรจะเก็บเอาไว้กับเธอสิ ทำไมจะต้องโยนใส่ฉันด้วยอะฮะ
ฉันขอโทษจริงๆค่ะสัญญามันหนักมากมันก็เลยหลุดมือไป ฉันขอโทษจริงๆนะคะ
<laughs>
เออ ฉันจะจัดการมันยังไงดีอะ
คุณเก็บสัญญาไว้ก่อนแล้วกันค่ะแล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยคุยเรื่องสัญญาก็ได้ค่ะ
ได้ครับคุณนาย ผมต้องขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จริงสิ ผู้ช่วยส่วนตัวของคุณเนี่ย เสียงน่ารักดีนะ
ไม่ใช่แค่เสียงนะ เธอเองก็น่ารักด้วย
อืม ข้อความจากจูฮี พ่อคะพ่ออยู่ไหนเมื่อไหร่จะกลับบ้าน เออ ผมต้องไปแล้ว ลูกสาวผมข้อความมา พอเธอตื่นมากลางดึกเธอจะเริ่มหาผม
ไม่เป็นไร ไว้คุยทีหลังก็ได้นะ
ถ้างั้น
เดี๋ยวผมไปส่งคุณนะ
<laughs> ยินดีครับ
เออ จริงสิ มันมีเรื่องเกิดขึ้นกับเราตั้งมากมาย
ใช่ มีบางอย่าง ที่เชื่อมโยงระหว่างเราสองคน ยังไงซะผมคงต้องขอตัวก่อน แล้วเจอกัน
มันบี ยกโทษให้ป้าด้วย มันเป็นเพราะว่าป้าที่บอกว่ากันตาน่ะอาจจะพูดชื่อของหลานออกมา หลานต้องไปสถานีตำรวจก็เพราะป้า ตำรวจทำไม่ดีกับหลานทั้งหมดก็เป็นความผิดของป้า ป้ามันโง่จริงๆ ป้ารักวินมากจนทำให้ป้าตาบอด ป้าขอโทษ ยกโทษให้ป้าด้วยนะ
ป้าครับ อย่าพูดแบบนั้นสิครับ
ไม่มันบี อย่าห้ามป้าเลย ถึงป้าจะไม่ใช่แม่ของหลาน หลานก็เหมือนกับลูกชายป้า แต่ว่าป้าก็ยังกล่าวโทษหลาน
ป้าครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับ ป้าไว้ใจผมใช่ไหมครับ นั่นก็เพียงพอแล้ว
ป้าคะ เราต้องการพรของป้านะคะ
พรของป้าจะอยู่กับพวกหลานตลอดไปนะ และไม่ใช่แค่ป้า องค์คเนศก็จะอวยพรหลานเช่นกัน ป้ารู้จ้ะ ป้าถึงได้ไปที่วัดองค์คเนศ ป้าขอพรให้กับมันบี เอานี่ ของไหว้ กินสิ ไม่ ป้าจะป้อนเอง อ้าปากสิ ให้ป้าได้ป้อนหลานทั้งสอง มันจะทำให้ป้าลบล้างความผิด ขอบคุณนะที่ไว้ใจฉัน ขอบคุณที่ทำให้แผนฉันสำเร็จ ยกโทษให้ฉันด้วยนะมันบี แต่ฉันต้องใส่ร้ายแก เพื่อตัวของฉันเอง เข้าใจใช่ไหม
แม่คะ มาทำอะไรที่นี่เหรอคะ?